สวัสดีกับการท่องเที่ยวของพวกเรากับช่วงบ่ายของการเดินทาง พวกเรามุ่งสู่เส้นทางหลวง สามสิบสอง จุดหมายแรกคือที่ตาก ร่วมเวลากว่า แปด ชั่วโมง กับบนเส้นทาง สี่ร้อยเก้า กิโลเมตรในวันแรก ก่อนที่จะทนความล้าไม่ไหว แล้วแวะพักที่ปั๊มเพื่อฟื้นเอาแรง เพื่อลุยต่อกันในวันที่สองวันที่สองพวกเราแหกขี้ตาตื่นเพื่อไปสักการะบูชาหลวงพ่อทันใจ ที่วัดพระบรมธาตุตาก หลังจากไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อก็แวะหาของกินก่อนมุ่งหน้าลุยสู่ดอยอินทนนท์
ปลาวินมา
เตอร์เตอร์ชอบชื่อว่ะ
ปลาผมยุ่ง
ตลอดตลอด
เออไปโลไปปักง่ายนี่จ้ะไปเต็มเมี่ยง
ไป ไปรอ
ครับหัวมันยุ่งอะมันกินได้ทั้งกระดูกนะกระดูกมันเปื่อย อ่า
ไอ้ที่สังขะอย่างนั้นนะ
ก็อันนั้นมันแค่ยุ่งอันนี้มันยุ่ง
อันนี้ยุ่งมากอันนั้น
อ่า
เออ
ยุ่งน้อย
อันนั้นก็ตัดหัวไปแล้วมั้งมันถึงสั้นอ่ะ
ย่างหรือทอดครับ
เอาไปปิ้งก็ได้ไปย่างก็ได้ไปเออเอาไปทอดน้ำมันก็ได้
อันอันนี้คือยังยังยังดีดิบ
แล้วแต่เราจะมีทานหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้แห้งตากแห้งมาใช่ไหม
ครับทานได้เลยเนี่ยไอ้ไปจุ๊บ
ไปตากแห้งอ๋อ
มึงเอามึงเอาถ่านมาเหรอ
ไป ทอดได้เลย
ไม่ก็แวะซื้อถ่านไง
เขาบอกว่าจะไปแวะซื้อเอา
ถุงละกี่บาทครับปลาหัวยุ่ง
สามห้าทำถุงลอยครับ
เอาคนละถุงอ่ะ
ถือว่าเปิดประสบการณ์แห่งการขี่รถสุดๆ เพราะไม่เคยขี่ขึ้นดอย รวมระยะทางวันนี้ สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แม้ตัวเลขจะน้อยกว่าเมื่อวาน แต่วิวข้างทางและอากาศที่เย็นสบาย ทำให้สดชื่นและตื่นตาตื่นใจไปตลอดเส้นทางเลยแหละ ไม่ว่าเราจะหาของกินมาเท่าไหร่ ก็สู้บะหมี่ซองกับเตาร้อนๆ
ไม่ต้องแหนบ
ที่ทำให้ต่อสู้กับอากาศสิบเอ็ดองศาคืนนั้นได้
ต้องแหนบ หรือว่ามึงมึงจะทำเป็นต้มแซ่บเลย
เดี๋ยวตักรวมด้วยเอา
ไม่มีมันไม่มีมะนาว
เอา
ทำต้มแซ่บไม่ได้
มะนาวมีแต่ไม่พอ
อ๋อมันไม่แซ่บ
เดี๋ยว
ต้มแซ่บสับ
ต้มแซ่บหมูสับ
ผักล้างยังเนี่ย
เติมไปล้าง
เติมมันยังกระบ่นเย็นมืออยู่เลย
ใส่ที่หลัง ไอเตอร์ไม่เห็นหมูเลยว่ะ โอ้โห เดือดแล้วเว้ยเดือดแล้วเว้ย
เช้าของวันที่สาม เราตื่นขึ้นพร้อมมุ่งสู่ยอดดอยอินทนนท์ กับอากาศที่เลของศาตัวเดียว มีเพียงวิวสองข้างทางและบรรยากาศบนยอดดอย ที่ทำให้รู้สึกความหนาวมันหายไป และความสวยงามของธรรมชาติมันทำให้ผมลืมความหนาวไปได้เลย พอรับแสงยามเช้าที่ยอดดอยเสร็จก็เก็บเต็นท์กัน และลุยต่อเข้าสู่ Mae Hong Son โดยเส้นทางที่เพื่อนม้าลายนำทีมเช่นเคย เสมอ จริงๆวิวสองข้างทางสวยมากๆ แต่เส้นทางที่ทั้งชันและโค้งเป็นร้อยๆ เข้าเกียร์ผิดนิดเดียว ทั้งรถและคนก็กลิ้งเล่นอยู่บนทางขึ้นเขา แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร กลายเป็นความสนุกและเสียงหัวเราะที่มองหน้าแล้วก็ขำกัน ช่วงระหว่างทางและพักรถที่น้ำพุร้อนเหมืองแร่ ซึ่งน้ำพุร้อนนี้ขึ้นอยู่ข้างถนนเลย พอพักผ่อนหายเหนื่อย ก็ลุยจนมาถึง Mae Hong Son รอปาร์ตี้ในคืนเขาดาว
ไอ้เจ๊เขารำคาญก็เลยโยนให้ข้างกับพวกกู
Beauty, lighter, please.
Yeah, Happy New Year!
เริ่มต้นกับเช้าวันใหม่ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้คือการกิน หลังจากอิ่มก็มุ่งหน้าสู่ตามความเชื่อของคนไทย คือการทำบุญที่วัดศรีดอนชัยตามปีเกิดของพวกเรา
ครับ
เอามาเสงหมด ของมาเสงเพิ่มเลยครับเพราะว่าไม่ซื้อเยอะ
อ่ะมาลงคนเดียวเป็นไงล่ะ
โอเค
กูใหญ่จะเอาไว้ฟัดมือไหม
ภายในวัดบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายและสวยงามมาก แล้วก็มุ่งหน้าต่อไปที่โป่งน้ำร้อนท่าปาย signature ความชิลคือ ต้มไข่ในบ่อน้ำร้อนนั่นเอง พอตกเย็นก็ไปจัดข้าวซอยเนื้อ ร้านชื่อดังในปาย มาเที่ยวเหนือทั้งทีไม่กินข้าวซอยที่นี่เดี๋ยวจะเรียกว่ามาไม่ถึง รสชาติเข้มข้น และความอร่อยอยู่ที่เนื้อนุ่มมาก และหอมสุดๆเลย ฝืนลืมตาตื่นจากที่นอน รีบเก็บข้าวของ และซื้อของที่ระลึกจากปาย มุ่งเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ ขี่เพลินๆ กับอากาศที่หนาวๆ พอหลุดจากเส้นทางบนเขา ก็แวะเติมพลังด้วยข้าวซอยเนื้อและเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าถ่ายไม่ทันนะกินหมดก่อน พอมาถึงในตัวเมืองเชียงใหม่ก็เช็คอินที่โรงแรม และโดนอาหารเหนือทุกอย่างแบบจุกๆ โดยวันนี้ขอนอนแบบสบายหน่อย เพื่อพักฟื้นร่างกายในตลอด สี่ วันกับการขี่รถเที่ยว
วันแรกที่ได้เดินทาง รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเป็นการเดินทางครั้งแรกของผม ที่ได้เดินทางไกลขนาดนี้ แต่ก็มีความสุขครับ มีความสุข ที่ได้เริ่มต้นเดินทางกับเพื่อนๆ
ในความรู้สึกผมมันเหมือนทุกคนมันจะพร้อมเปล่าวะ เพราะมันเป็นครั้งแรกของที่ชวนเพื่อนไปนะครับ แล้วเพื่อนก็ไม่เคยขี่รถเที่ยวไกลๆด้วย สิ่งที่น่าจดจำนะผมจดจำทุกวันนะกับการเดินทางนะครับ เพราะว่าเพื่อนมันเดินทางกับเราครั้งแรก เหมือนเราเป็นไกด์อ่ะ มันก็น่าจดจำทุกวันนะครับ แต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่มันน่าจดจำที่สุด วันนั้นแหละครับ
รู้สึกว่ามีความสุขครับ ได้เห็นเพื่อนล้มครับ ดีใจมากครับ
ข้อผิดพลาดในการเดินทางมาเป็นทิฐิในการเดินทางนะครับ มันจะปวดหัว ขี่รถยังไงให้มีความสุขแค่นั้นนะพอแล้วครับ ข้อผิดพลาดจึงไม่มีครับ
ฮัลโหล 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 เรียบร้อย
ทริปต่อไปมันต้องมี